สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศรัลยพร สุวรรณวงศา เลขที่ ยี่สิบแปด ห้องม ห้าทับเก้า นะคะ วันนี้จะมาเขียนโปรแกรมคะแนนความประพฤตินะคะ โจทย์ที่เลือกคือการมาสายของนักเรียน เงื่อนไขตามนี้เลยค่ะ วิเคราะห์ปัญหา หนึ่ง ข้อมูลออกคือคะแนน สอง ข้อมูลเข้าคือเวลามาถึงโรงเรียน สาม การประมวลผลคือประมวลผลตามเงื่อนไขค่ะ ตรวจสอบและประเมินผลตามนี้ได้เลยนะคะ จะทดลองรันโปรแกรมให้ดูนะคะ
ที่ว่าที่ว่าอะไรคะ
อันนี้คือ
อ๋อพอได้
สิ่งที่ได้ออกมาค่ะ ขอบคุณค่ะ